I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
สวัสดีครับผมบ่าวก้องทรงเอ
เฮ้ยลิ้นเป็นไรอะ
คนใต้คนใต้
คนใต้อะ
คนใต้วันนี้เป็นคนใต้
อ๋อทำไรอ่ะ
วันนี้อย่ามาทำแกงใต้แกงไตปลาเคยกินไหม
อ๋อ ไตปลา เออเคยครับ
น้องบ่าวเคยกินไหม
เคยกินครับ
อ่าเดี๋ยวจะมาทำแกงไตปลาวันนี้ใส่ปลาทูย่าง
อ่า ไหนปลาทูย่าง
นี่กำลังย่างอยู่
อ๋อต้องย่างเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บ่าวพี่บ่าวจะย่างปลาทูก่อน
อ๋อ
อ่านี่ปลาทูตัวใหญ่พี่บ่าวหรือเรียกตัวใหญ่ๆมา
โชเล่วะเนี่ย
อาหารใต้สไตล์โชเร่ วันนี้เมนูทำแบบง่ายๆ
เออไปถุยลิ้นทิ้งก่อน
อ่า
เอาพูดพูดกลางได้นี่ อ่าชัดเจ
เมื่อยลิ้น
อ๋อ อ๋ออย่างกับปลาซาบะ เด็กดีเด็กดี
เด็กดีเด็กดีก่อนรับประทานก็ล้างมือแล้วเช็ดให้แห้ง
เออ
จำไว้เด็กดีเด็กดี
โอ้โหแหม่ ดูดูบ่อยเลย
เป็นแฟนคลับพี่เขา
อ๋อ
พริกแกงก็เป็นซื้อพริกแกงอันนี้มาเลยพริกแกงใต้
อะไร นี่คือไปย่างใต้ใช่ไหม
นี่ นี่เป็นพริกแกงใต้นะพี่น้อง
อ่าครับ
ก็นี่ผักก็แล้วแต่ ว่าเพื่อนๆอยากจะใส่อะไรผมก็ใส่นี่เลยฟักทอง
นะ
ถั่วฝักยาว
ครับ
มะเขือ
พวง
พวงแล้วก็มะเขือเปราะ และอีกอย่างหนึ่งบอกแล้วลืมอีกแล้วกู
อะไร
นี่ หน่อไม้เดี๋ยวพี่บ่าวจะใส่ถุงมือก่อนเห็นเพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามานะ
อ่า
อาหารใต้ วันนี้บ่าวก้องอยากก็อยากทำให้
เออ
เป็นหน่อไม้ต้มสุกแล้ว ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไม นี่ก็เหลือไว้ตั้งแต่ตอนบ่าวตุ้ยเขาทำ
หอยโกยซีหมี่อะ
ตอนนั้น บ่าวตุ้ยทำโกยซีหมี่ หลายคนเขาก็ชอบทานนะอาหารใต้มันเป็นรสชาติที่จัดจ้านดี
เออ
กินแล้วมีประโยชน์ด้วยพาพี่บ่าวไม่แล้ว วันนี้พี่บ่าวใช้งบประมาณไปประมาณร้อยแปดสิบบาทเพราะว่ามีขนมจีนพี่บ่าวจะกินกับขนมจีน
อ่า ครับ
ขนมจีนสามสิบบาท
อ่า
สำเนียงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
เออ เริ่มลิ้นเริ่มเปรี้ย
นี่นะ
ครับ นี่อันใส่อะ
อ่า
นี่คา ใช่ป่ะ
ใส่ข่าลงไป ข่าตะไคร้
ใส่เลยไหม
ใบมะกรูด ไตปลา
ขวดกี่บาท
สิบห้าบาท
ใส่เลยป่ะ
ไปเลย
โคตรเหม็นเลยนะ แต่พอใส่แล้วอร่อย
ไม่ต้องไปคนนะเดี๋ยวมันจะคาว มาระหว่างรอ
ทำไร
เดี๋ยวพี่บ่าวจะมาแปะปลาก่อนนะ
โอ้โห ร้อนเลย
ร้อน
เอาเฮ้ยไม่พูดชัดจังงานร้อนนะ ตัวเบลเลอร์ปลาทูตัวกี่บาทเนี่ย
เก่งห้าสิบบาทเองสองตัวเราก็ทำเป็นชิ้นแบบนี้นะ
ครับ
ไม่ต้องให้มันเล็กมากเดี๋ยวมันจะเละ
เดี๋ยวมันเป็นเล็กในนู้นอีกแค่
ใช่
อะไรเชฟ
พี่เบาลืมพี่เบาลืม
ลืมอะไร
ใส่เคย
แล้วเคยใส่ไหม
ก็ยังไม่เคยใส่แต่จะต้องใส่เคยเคยอยู่ไหน
เคยอยู่ชัยภูมิมาก่อนไม่ใช่เหรอ
หมายถึงกะปิเคยกะปิ
อ๋อ อ๋อ
ภาษาบ้านพี่บ่าวเรียกว่าเคย
อ๋อ
เคยอยู่ไหน
แต่ผมมาคนกรุงเทพ พี่อยู่เคยอยู่ชัยภูมิ
ไม่ได้ถามว่าเคยอยู่ไหนถามว่าเคยอยู่ไหน
ผมคนกรุงเทพ
ไม่ใช่ถามว่าเคยอยู่ไหนถามว่าเคยเคยเคยอยู่ที่ไหน
ก็บอกแล้วว่าเคยอยู่กรุงเทพ
กูไม่ได้ถามว่ามึงเคยอยู่ที่ไหน
อ๋อ
กูถามว่าเคยอยู่ไหน
อาชัยภูมิบ้านพี่พี่
ไม่ใช่กูถามว่ากะปิอยู่ไหน
อ๋อไม่รู้
กะปิทั้งสองกระปุกกะปิสองกระปุก
ชื่อคณะตลกมาเนี่ย เรื่องพวกเราคณะกะปิสองกระปุกนี่ไง โอ
โอ้้
เชฟก็ไม่เปิดตู้เย็นดูเลยอะ
เปิดแล้วใครมันมันเอานั้นมาบังไว้ เดี๋ยวพี่บ่าวจะใส่เคยลงไปนะ
ครับ
ก็ไม่ต้องใส่ไปเยอะเพราะว่าไตปลามันก็อย่าเค็มอยู่แล้วใส่มันเป็นรสชาติ
ครับ
พี่บ่าวใส่ไม่เยอะเราใส่แม่งสองช้อนเลย
เดือดแล้วครับคุณผู้ชม ต่อไปทำลาย
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงมันจะได้ไม่คาว อ่าโอเคก็ต้มไปประมาณสิบนาที
ครับเอาทำไมชัดจัง
ลิ้นหายแล้วแล้วก็มาเทกองนะเพื่อนๆ
ตกลง ครับ ต้มต่อใช่
อ่านี่แล้วก็ใส่นี่ครับผม
อ่า
พริกแกงใต้
ใส่เยอะไหม
ใส่ลงไปเลย
ตามชอบ
ตามชอบผมซื้อมาก็สองขีดเผ็ดที่ผายเลยมึงคอยดู
น้องเผ็ดๆนะปลา
อ่า ใส่ปลามันต้องเผ็ดๆแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวรอก่อนก็รอก็จะใส่ปลา เดี๋ยวเราจะใส่ฟักทองลงไปก่อน
เอ้ยแบบเปื่อยๆ
ก็ผักผักที่แบบว่าสุกยากๆอะนะใส่ลงไปก่อนฟักทอง
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะรอให้ฟักทองสุกสักพักหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักอย่างอื่นตามลงไปอีก
ครับ มะเขือนี่แช่น้ำเกลือนะ
อ่ามะเขือเราก็แช่น้ำเกลือไว้เราก็ นะจะได้แบบไม่ดำ
วอมไว้
เราใส่มะเขือนี่ลงไปเลย
ครับ
เดี๋ยวเปราะ
สะท้อนหน้าแว่นวะ
โอ้ย ค่อยๆใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวกระเด็น
กระเด็นแล้ว
เอาเลย หน่อไม้เขือพวง ตามลงไป บัว อืมเดี๋ยวรอให้ผักสุกแป๊บหนึ่ง
ทำไม ครับรออีกแกใส่อะไร
ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป
ครับ เกือบลืมเชฟบอก อุ้ย
ก็ใส่กะพอประมาณแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปตัดให้มันตัดให้มันมีรสหวานหน่อยอะเพราะอันนี้มันก็จะเค็ม
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยมาชิมเอาที่หลังอีกทีนึง ใช่ไหมถ้ามันหวานไม่พอเราก็ใส่อีกหรือถ้ามันจืดไปเราก็ใส่ปลาก็ใส่ลงมาเลย
ครับ รอ ง่ายๆรออย่างเดียว
รอผักสุกก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ ได้แล้ว
ไปได้แล้ว
ผมว่าโคตรเผ็ดแน่เลย
ใช่เติมน้ำตาลนิดหน่อย
ไปกินกันครับเด็กดีเด็กดี
อ่า อ่ารับรองว่าซิ่ง
นะ
อ่า นี่ครับ
สีสันแบบว่าจี๊ดจ๊าดมากนะ
อ่าไตปลาไตปลาอาหารใต้
เพื่อนๆทำตามได้นะโคตรง่ายเลย
ทำง่ายๆก็
วัตถุดิบครบ
เหมือนจะยากแต่ไม่ยากนะสวัสดีครับ ป้าจะแกงไปกินไหมป้าแกงไตปลา
ใส่ถ้วยให้ป้า
อ่ะนี้ก็ตักให้ป้าไปนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูแต่เผ็ดมากครับผม
เผ็ดนะป้า
อ๋อป้าคนใต้ด้วยมา
เผื่อเผื่อป้าไม่คิดค่าเช่าเดือนนี้
อืมเมื่อกี้ป้ามาเก็บนี่
อ๋อไปป้าเขามาเก็บใบมะกรูด
อืม อืม
ไง อะไรลืม
ลืมเลยพูดถึงใบมะกรูด
ทำไมลืมใส่ใบมะกรูด
ไม่เป็นไรเตรียมรอไว้ใส่โอเคแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ใส่ใบมะกรูดแบบใส่ไปที่หลังอะตอนเสร็จอะ
อ่า ซิ่งไหม
เฟี้ยว
ฟักทองเปื่อยกำลังดีเลย
อืม
กินกับข้าวก็ได้นะ
อ่า
อย่างนี้ทำขายได้ไหมครับ
ผ่าน
ผ่านเลยอะ
อร่อยกว่าที่ตลาดอีก
นี่
อืมอูนี่มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
ทำอะไรก็อร่อย
สุดยอด
คือรสชาติดีมากเลยเพื่อนๆ
ครับ
แต่พริกก็ใส่มันน้อยหน่อยนะ
อ่า ขี้มูกไหลแล้ว
อาหารใต้ทำง่ายๆ
ครับ
ขอมาเราก็จัดให้นะ
อ่า
อ่า
อ่านทุกคอมเมนต์
อ่า
คอมเมนต์ไหนทำได้ก็จะรีบทำให้เลยอะ
อืม เราจะทำให้เรื่อยๆเรียนไหนช้าไหนเร็วก็ขออภัยด้วยนะ
ครับ ครับผม
โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ครับ
อ่าเราสองคนก็ขอลาไปก่อนก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยที่เป็นกำลังใจให้และสนับสนุนเรา
ครับ มาโดยตลอด
อ่าส่วนคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผม อ่า